ปีบีชูก่อนเลย
อืม
บะหมี่ไก่เอมิลี่คือจะบอกว่าไม่เคยซื้อมาก่อน แล้วก็ไม่รู้ว่ามันต้องสั่งยังไงบ้าง ทุกคนในแถวสั่งกันเร็วมาก เขาสั่งกันเนี้ย แค่เนี้ยบีบีเอากากหมูเพิ่มมาด้วยนะ แล้วทีนี้ไม่เห็นมีใครสั่งเลยวะ แถมหรือเปล่าวะ ยืนยืนอยู่พักหนึ่งสองคนก่อนหน้าเราเขาสั่งหนึ่งสองแล้วเขาก็พูดว่าเอาหนังปลาทอด
อืม
อะไรสักอย่างหนึ่งสั่งอะไรไม่รู้ทอดทอดหมูกระจกอะไรเนี่ยแหละ
อ่าใช่ใช่
ถุงหนึ่งบีบีก็เลยเฮ้ยทำไมไม่เหมือนของเราของเราเป็นกากหมูอ่ะพอถึงคิวของหน้าเราปุ๊บ
อืม
ไม่พูดพร่ำทำเพลง
อืม บีละ
รับใบเสร็จปุ๊บหยิบถุงไปเลยแล้วบีบีแบบขอโทษนะครับมันมีอะไรพิเศษบ้างครับ
อืม อืม
เขาบอกอ๋อมีหนังปลาแซลมอนทอดกรอบ
มีน้ำพริกหมูกระจก
น้ำพริกหมูกระจก พริกเราเท่ไงเราไม่เคยเขินต่อหน้าทุกคน
อืม
ปีบีชูก่อนเลย
อืม <laughs> ตามเขาเลยอะ
ใช่
อืมดูว่าเส้นจะจืดเส้นมีรสชาติ สมคำล่ำลือนะ
อืม
อืมอืม
หอมน้ำปลาชัด
โอ้เก่งอย่างเลยใช่ใช่ใช่
แต่ว่าไม่ได้เค็มเกินไป
น้ำพริกหนังแซลมอน
หนึ่งในตัวต้นเรื่องนะฮะความงงของผม มีความหอมพริกเผา
ตอนแรกไม่เผ็ดแต่เคี้ยวไปเรื่อยๆเผ็ด
เออใช่
ไม่เหม็นคาว
กลิ่นพริกหอมชัด อันนี้จะกรอบหน่อยจะกรอบกว่าหนังปลาแซลมอน
คุณ อันไหนเอ่ย
อันไหนก็ได้
อร่อย
แล้ว feeling การถือกระดาษถ้วยแบบนี้เหมือนบะหมี่จีนไม่เคยกินนะแต่เห็นในหนังเยอะ